สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง ออกมาจากไหว้พระเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มาริมน้ำเจ้าพระยาอีกครั้งหนึ่ง อู้ ปลากินอาหารพี่น้อง
ป้า
ปลาสวาย
ปลาทำไมเยอะแยะขนาดนี้
ป้าเม้าบ่เคยเห็นปลาหลายพี่น้อง <laughs> บ่เคยเอ๊ะ
ปลาเลี้ยงบ่นี่
เอ้ย แต่กี้แฮ่งก็หลาย
ปลาเลี้ยงได้นี่เนาะ
ช่วงน้ำบ่ทันหลายน่ะเอื้อย น้ำบ่ทันหลายนะ
ธรรมชาติคือหลายแค่ เขาจะ อนุรักษ์อ๋อ
แม่น
ธรรมชาติแต่อนุรักษ์ไว้
เออ เขตอภัยทาน คุณแม่ <laughs> วันนี้พาเลาะทั้งวันเลย พาเลาะ <laughs> เลาะจนเมื่อย <laughs> เลาะจนเมื่อยแล้วพี่น้อง
เหลือเขาต้องอ่านต้องมา นอกไว้ตามน้ำไป ลงมาทางนี้
เสียงดังเป้งปังเลย แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้อยู่พี่น้อง หากะออกมาแต่วัดเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีโชคมีลาภ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย และก็อยู่ดีมีแรงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จักหน่อยก็กลับแล้วพี่น้อง จักสิไปวัดใดต่ออีกพี่น้อง เก้าวัดว่าซั่น ได้แต่สองวัดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำก่อน แบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าอยากไปเก้าวัดต้องมาแต่หกโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิได้ครบเก้าวัด อืม เข้ารถพี่น้อง เข้ารถ นี่ หลังจากที่มาจากน้ำเจ้าพระยาแล้วเนาะ มาต่อวัด วัด
เด้เขาเจ้าถ่าย
คุณแม่ คุณแม่กับคุณพ่อ เดินจูงมือกันต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่ง โอ้พี่น้อง สวยงามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กรุงเก่า มื้อนี้ถือว่า เอาให้คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สวยงามอะไรพี่น้อง <laughs> อืมกรุงเก่าพี่น้องสวยงามอะไร โอ้ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมืองมรดกโลกนะ รายละเอียด <laughs> สาวแพงเจ้าเป็นหยัง โพดเลยได้สาวแพง
อย่ายังดีนะมีมีสิ่งละมา
ใส่ผ้าถุงได้ใส่ผ้าถุง แพงกับบ่าวแพงสิพาเดินชมพี่น้อง อู้โถป้าเม้า เป็นสถานที่เก่าแก่เนาะพี่น้อง ถูกทำลาย
แล้วก็พ่อผมเนี่ยผมมันจะคือพระ
แม่นพระ
พระพระได้เนาะให้เขา
แม่น แต่ว่าถูกทำลาย ก่อน อืม
ป้าเมาเดินไปนู่นโอ้มไปนู่น
<laughs> ป้าเม้าขยันเด้อ
คนบอกกลัวอย่างเลย โอ้ย ประวัติศาสตร์เด้อ
เพิ่นมักเพิ่นมักงาม
โอ้ยเพิ่น
ไป ไปพู้นแหล้วป้าเม้าพี่น้อง
ไปนู่นข้างหลังยิ่งของ ของเก่าของแก่
ป้าเม้าเดินสายเดียวพู้นพี่น้อง <laughs>
โอ้เพิ่นจะหาไม่ใช่ออกมาเลย
จั่งใดสาวแพงความรู้สึกตอนนี้ ตื่นเต้นแรง
โอ้ยเนาะ แนวบ่เคยเห็น แนวบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ อืม เขาเจ้าเหยียบขี้ดินเลยนี่เนาะแพง
แม่น
แต่บ้านนาการน่ะเนาะ
แม่น
เหยียบเอาขี้ดินลงมาน่ะมาปั้นให้มันแห้งแม่นบ่
อย่าไปแกะอย่าไปงัดมรดกโลกเด้อ <laughs> บ่ให้อิหยังหักจักดี้
อันนี้บ่
แม่นต้องคงไว้ดั้งเดิมพี่น้องครับเป็นเมืองมรดกโลกบ่ให้แต่งบ่ให้เติมบ่ให้เสริมเนาะ แล้วก็บ่ให้หายไป
อืม โดย
สวยงาม
ป้าเม้า คือเลาะคนละเลนมานำมาแม่ ฮะ มานำกันนี่ มาพี่
ป้าเม้า เจดีย์พู้นพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็เมื่อยย่างคือกันกับป้าเม้าแหละแหละพี่น้อง เมื่อยอีหลีนี่ เห็นเครื่องบิน กราบได้แต่ภายนอก นี่นี่
อันนี้อยู่เทิงนะ สวยมากเลยนะบอก
หาพี่น้อง เพิ่นมากราบมาไหว้ขอพร อืม เนาะ ป้าเม้าเพิ่นก็สิไปไหว้ ขาสั่น เพิ่นสิมาเฮ็ดสมาธิพี่น้อง มานั่งสมาธิ นี่ก็สิแลงๆพี่น้อง ก็สิพากันเดินทางออกแล้วเนาะพี่น้องบ่าวแพงก็หน้าดำเลย <laughs> มืด
มาแล้วมาแล้ว
เริ่ม ค่ำๆเนาะ ถือว่ามีความสุขหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาเห็นได้มาชม สวยงามแล้วก็มีความสุขพี่น้อง ป้าเม้าเป็นจั่งใดป้าเม้า
โอ้ย ตื่นเต้นหลายบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเห็น
บ่คิดบ่ฝันเพิ่นว่าสิได้มาเห็น บ่าวแพงก็บ่คิดบ่ฝันคือกันเนาะ
จนหน้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เนาะเหลื่อมก็มันธรรมชาติทางนอกเนาะบ่แพง
แม่นบ่าวแพงก็จนหน้าเหลื่อม
แต่ทางด้านจิตใจก็โอ้
กระชุ่มกระชวยมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้น
แม่นตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าเฮามาเห็นน่ะ
แม่น
มีแต่บ่อนที่บ่เคยเห็นแล้วก็เป็นของ
แม่น
เก่าของแก่ที่เป็นมูลมรดกโลกผู้ใด
แม่นพี่น้อง
อืมเป็นเมืองเก่าอีกพี่น้องมามื้อนี่
แม่น พี่น้อง มีความสุขหลายเนาะทางบ่าวแพงก็ขอบบุญขอบคุณไปทาง
แม่น แม่นพูด
คุณพ่อคุณแม่เนาะแม่ละม้ายที่พาเที่ยวพาชม
แม่นเพิ่นพาเที่ยว
ดีมกดีใจหลายพี่น้องเอ๋ย
แม่น
ยิ้มบ่หุบเลยบ่าวแพงนี่
แม่นก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อละไม้และก็อ้ายเนาะที่พาเที่ยว
โดย
กับเพื่อนเพิ่นคนขับรถนำ
แม่นเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องที่พาทัวร์พาเที่ยวแม่นมีความ
เบิดสุขุสุคนขอให้บุญคำนำสู้ ให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุคน
แม่นมีความสุขความเจริญพี่น้อง ไปพี่น้องมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องบ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องลงคลิปช้าพี่น้อง
หนาหนา
หน้ามัน สัญญาณบ่ดีเนาะพี่น้องจักเป็นแนวใดเนาะ
แม่นสัญญาณขาดขาดหายหาย
สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนสบายดี